สวัสดีทุกคนวันนี้ เลขเด็ดประจำวันที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกสาม นะ จะประกอบด้วยสองส่วนเหมือนทุกครั้งนั่นแหละ สองส่วนเนี่ยส่วนแรกมาจากการเสี่ยงทายจากแม่เหมยฟ้า ซึ่งเป็นแม่พรายที่ ให้คุณ <laughs> ให้โชคให้ลาภผู้คนร่ำรวยมาเยอะแล้วนะ ทีนี้ ส่วนที่สองมาจากการคำนวณดวงดาวที่อาจารย์ดูการเดินของดวงดาวในช่วงของวันนี้ว่า เลขไหนโดดเด่น มาดูชุดแรก ชุดแรกๆของแม่เหมยฟ้าได้แก่ เลขหก เลขสามเลขสาม หกสามสามนะ ชุดที่สองมาจากการเดินทางของดวงดาว ได้แก่ สังเกตดีนะ มีสามแปดห้าสอง ดังนั้นหกสามสาม สามแปดห้าสอง อ่ะอาจารย์ไม่ได้เขียนแต่ว่าคนที่ติดตามอาจารย์ก็ต้องฟังเองนะ หกสามสาม สมมติว่าแยกหกสามสามเล่นนะเราจะเล่นอะไรกันบ้าง บางคนบอกว่าหกสามสามนี่ สูตรของเรานะสูตรของผมสูตรของหนูนะเอาบวกกันก่อนเลยเพื่อเอาเลขตัวเดียวมีไหมก็ได้นะก็มีนะ ไม่มีอะไรตายตัวนะ อ่ะ เพราะอะไรเดี๋ยวก่อนถึงการคำนวณบอกก่อนเพราะหลักทั่วไปของการถูกหวยเลยเบอร์มันต้องมีองค์ประกอบสามข้อคือในวันที่เล่นวันนี้สามมิยอสองห้าหกสามวันนี้ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะต้องมีดวงถูกหวยก่อนใช่ไหม สองคือต้องมีเลขใช่ไหมเลขก็มีอยู่แล้วเลขเสี่ยงทายหกสามสามอะแล้วสามนะต้องบวกลบคูณหารถูกนะถ้าคนดวงจะถูกบวกลบคูณหารยังไงก็ต้องถูกอ่ะสมมติว่ามุมแรกหกสามสามเอา เอามาบวกกันเพื่อวิ่งตัวเดียวมีไหม ก็ได้นะไม่ผิดกติกาหกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง สิบสองบวกสามก็ได้สามก็ถือว่าสามเด่นก็ได้นะ สามเด่นก็ได้บางคนบอกอืม ถ้าเป็นสองตัวแหละอาจารย์ เมื่อวานสามสามก็ออกไปแล้ว สามสามก็ออกไปแล้ว เออแล้วไงต่อ อืม แต่เราลองเอา ลองหกกับสามมาจับกันมันก็อาจจะเป็นเลขที่ออกได้นะ <laughs> ดังนั้น บางคนบอกซอยเลยอาจารย์ ถ้ารู้ว่าหกสามสามเด่นเนี่ยเอาหกมาตั้ง แล้วก็ไล่ไปเลยหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าไปถึงหกเก้า แล้วก็อย่าลืมกลับคืออะไร บางคนบอกถ้าไม่กลับก็คือโต๊ดใช่ไหม หก หกศูนย์ก็ศูนย์หก หกหนึ่งก็หนึ่งหก สองหก สามหก สี่หก ห้าหก ไปเรื่อยถึงเก้าหก สามเหมือนกัน สาม สามเด่นใช่ไหมอาจารย์ แต่สามเด่นนี่ก็ต้องมองสามสามเลยนะว่าบางทีออกแล้วอาจจะออกอีกได้นะแต่พอสามเด่นใช่ไหม มันอาจจะเป็นลักษณะแบบอะไร สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า หก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แล้วก็กลับ เก้าสามแปดสาม เจ็ดสามหกสามห้าสามสี่สาม ใช่ป่ะสามสามสองสาม ศูนย์สามเป็นไปได้ อันนี้คือชุดแรกหกสามสามนะดังนั้น ไม่มีอะไรถูกผิดมันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนแต่ว่าแน่นอนมันมี guideline มาให้แล้วว่าเลขอยู่ในกลุ่มนี้มันมีโอกาสที่จะออก กลุ่มที่สองอันเนี้ย น่าสนใจเพราะเลข สามแปดห้าสอง ที่อาจารย์คำนวณการตกกระทบของดวงดาวในวันนี้ สามแปดห้าสองเนี่ย มันเป็นเลขที่เราอะสามารถที่จะ เอาไปซอยเล่นได้ไอ้เลขสามอาจารย์ยกไว้ได้ไหมเพราะว่ามันซ้ำกับลูกเต๋าแล้วดังนั้นถือว่าสามเด่นนะอาจารย์พูดอีกทีหนึ่งเพราะเมื่อกี้เนี่ย จับเอา หกสามสามมาบวกกันผลสุดท้ายก็ยังได้เลขสามอยู่ดี ส่วนสามแปดห้าสองพวกเราจะเล่นกันยังไงคนบอกชอบอ่ะ ชอบสามแปดเล่นสามแปด ชอบแปดห้าเล่นแปดห้าเช่นชอบห้าสองเล่นห้าสองแล้วก็กลับสลับไปมา โหอันนี้มันซอยได้เยอะมากนะ มันบอกเราลองลองจับเลขสองฝั่งมาบวกให้ได้ตัวเดียว เพื่อเป็นสองตัวที่เด่นได้ไหมก็ลองดูเช่น หกสามสามใช่ไหม ที่อาจารย์พูดนี่ว่าเราคิดไปเองนะเราเขียนกันเองนะเพราะอาจารย์บางวันอาจจะอาจจะไม่ได้เขียนเนาะมันก็สะดวกดีอะพูดเพื่อให้พวกเราคิดแล้วก็จดตาม หกสามสามเมื่อกี้ในฝั่งของการเสี่ยงทายอะเราบวกกันแล้วได้แต้มสาม ถูกไหม สามแปดห้าสองเราลองมาบวกกันบ้างอะสามบวกแปดสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้า เป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสิบแปดก็คือหนึ่งบวกแปดรวมกันก็เป็นเก้าอ่ะก็อาจจะเป็นเก้าก็ได้นั้นเลขเลขที่เด่นฝั่งหนึ่งสามอีกฝั่งหนึ่งเก้า มันก็ยังเป็นเลขที่เอาไปเล่นได้เช่นเดียวกันดังนั้นไม่มีอะไรถูกผิดขึ้นอยู่กับว่าดวงใครเป็นดวงดีฝั่งหนึ่งคือหกสามสามฝั่งหนึ่งคือสามแปดห้าสองขอให้ทุกคนที่ติดตามกันเนี่ยนะในวันนี้สามมียอสองห้าหกสามนะสาธุบุญใดที่อาจารย์ได้สั่งสมบารมีข้ามภพข้ามชาติมาขอให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาติดตามเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นั้น ตลอดจนผู้ที่มีความสนใจได้ร่ำรวยได้ปลดหนี้ปลดสินได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้มีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้นได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองแล้วพบกันในทุกๆเช้าสวัสดี